นอกจาก iPhone จะมี iOS 15.4 นะครับ ที่ทำให้เราสามารถปลดล็อก Face ID โดยใส่หน้ากากได้แล้ว ทางฝั่ง iPad แล้วก็ Mac เนี่ยก็มีการอัปเดตเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Universal Control ครับ เป็นการที่เราเนี่ยจะสามารถใช้งานเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดชุดเดียวกันเลยนะครับ ได้ทั้ง iPad แล้วก็ Mac เหมือนเราทำงานเครื่องเดียวกันเลย ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ แล้วอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถโอนไฟล์นะครับข้ามระหว่าง Mac แล้วก็ iPad โอนไปโอนมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโยนรูปจาก Mac เข้า iPad Copy คำจาก iPad มา Mac เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สะดวกมากเลยครับ ซึ่งฟีเจอร์ Universal Control นะครับจะทำงานใน iPadOS 15.4 Beta แล้วก็ macOS Monterey 12.3 Beta ครับ ส่วนการใช้งานจะใช้งานยังไงไปดูเลยครับ โอเค เรามาเริ่มการตั้งค่าที่ macOS ก่อนกันครับ เข้าไปที่ System Preference นะครับ ไปที่ Display แล้วก็ไปที่ Display Setting ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ Advanced ครับผม ถ้าเกิดเราเปิดมาตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ใน Checkbox ที่ 3 นะครับ Automatically reconnect to any nearby Mac or iPad เนี่ยมันจะไม่ได้มีการติ๊กอยู่ครับ ให้เราทำการติ๊กถูกทั้งหมดเลยทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ แล้วกด Done ครับ นี้เราก็ setup ของฝั่ง macOS เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันที่ฝั่ง iPad บ้างนะครับ เราเข้าไปที่ Setting แล้วก็เข้าไปที่ General นะครับ AirPlay and Handoff นะครับ ติ๊กคำว่า Cursor and Keyboard วงเล็บ Beta นะครับ นี่เปิดการใช้งานฟีเจอร์นี้ เท่านี้นะครับเราก็สามารถ pair ระหว่าง iPad กับ Mac ได้แล้วครับ สำหรับการเชื่อมต่อทั้ง 2 อุปกรณ์เนี่ยง่ายมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Mac แล้วก็ iPad นะครับ เพียงแค่ล็อกอินบัญชี iCloud เดียวกันทั้ง 2 อุปกรณ์นะครับ แล้วก็นำเครื่องทั้ง 2 เครื่องเนี่ยมาวางไว้ใกล้ ๆ กัน จากนั้นนะครับเราก็ทำการเลื่อนเมาส์ของฝั่ง Mac นะครับ พยายามกระแทกจอหน่อยนะครับ เหมือนเลื่อนไปให้มันชนนะครับ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ทำการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะครับ ให้ทำการเข้าอย่างนี้ครับ ไปที่ Mac แล้วก็ไปที่ Control Center นะครับ จากนั้นกดไปที่ไอคอนด้านขวาของตรงแท็บ Display นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ชื่อ iPad ของเราแค่นี้ก็จะเชื่อมต่อได้แล้วครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถลากเมาส์นะครับไปมานะครับระหว่าง Mac แล้วก็ iPad ได้เลยครับ สมมุติว่าแพนทำงานอยู่บน Mac นะครับแต่ว่าอยากจดโน้ตบน iPad แพนก็สามารถเอาเมาส์เนี่ยเข้าไปที่แอปโน้ต iPad แล้วก็พิมพ์ผ่านคีย์บอร์ดของ Mac ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดแพนต้องการเพิ่มรูปนะครับก็สามารถดึงจาก Mac ลากไปที่ iPad ได้อย่างง่ายเลยครับหรือว่าแพนอยากลากไฟล์จาก iPad มา Mac หรือว่าจาก Mac ไป iPad เนี่ยก็สามารถลากได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแอปอื่นๆที่รองรับก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแอปไฟล์เป็นต้นครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของฟีเจอร์ที่เรียกว่า Universal Control เพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรีบใช้นะครับ ก็ไปลงทะเบียนรอกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ beta.apple.com นะครับสำหรับเวอร์ชัน Public Beta แต่ว่าเอาจริงๆต่อให้เวอร์ชัน Public Beta ออกมาแพนก็ไม่ค่อยแนะนำให้ลงสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวอร์ชัน Beta ยังมีบั๊กค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ใครเอาฟีเจอร์ Universal Control ไปใช้ทำอะไรที่แปลกจากที่แพนสาธิตให้ดู ก็ลองคอมเมนต์บอกแพนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ